GarminEdge530 นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาคือชาร์จไฟไม่เข้านะครับ เครื่องไม่ติดนะครับนี่นะฮะไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จ อันนี้ลูกค้าก็เชื่อมต่อมาแล้วก็เครื่องเปิดไม่ติดนะครับนี่นะฮะ ก็จุดชาร์จยังสภาพดีนะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ก็ไม่ติดนะครับ ไม่มีการแสดงผลใด ๆนะครับ นี่นะฮะ ก็พยายามกดแต่ไม่สามารถ ทำงานได้นะครับ จากสภาพที่ดูนะครับนี่นะฮะก็มีรอย ที่หน้าจอที่เสื่อมอายุการใช้งาน ไม่แน่ใจว่า น้ำเข้าไป นะครับ โดยปกติแล้ว น้ำก็สามารถเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าเครื่องผ่านการใช้งานมานะครับ ก็ต้องเปิดทดลองซ่อมนะครับ ไม่ใช่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ยังไม่ทราบนะครับนี่นะไม่เชื่อมต่อสายชาร์จ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ก็ยินดีให้บริการนะครับ ส่วนการเปิดยกตรงนี้สกรีนอาจจะ หลุดลอกไปนะครับนี่นะฮะเพราะว่าเป็น รอย สีเทานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ โดยรอบนี้อาจจะมีการลอกนะครับ ในการเปิดซ่อมก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับขอขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ